ส่วนตัวท่านเสรี ตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีก่อนนู่นจนวันนี้ สิบเอ็ด ปีเต็มแล้วนะเป็นเลขาส่วนตัวท่านเสรี เพราะงั้นวันนี้มารับตำแหน่งเลขาพรรคด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นหรอก แต่ว่า เดี๋ยวถ้ามีคนเก่งกว่าผมเนาะ คนเก่งกว่าผมมาแล้วก็ให้เขาเป็นนะครับ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่า ไม่ชอบหน้าผมพูดตรงๆผมเขาทุกคนช่วย แม้วันนี้จะขาดไปบ้างที่บางคนที่มีติดธุระและไม่ได้มาไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับ ก็ทุกท่าน ผมต้องกราบเรียนตามตามตรงนะว่าผมเนี่ยรู้จักไม่กี่คนนะ ซึ่งบางนั้นผมคิดว่าหลายท่านก็อาจจะไม่ใช่ว่าไม่รู้จักผมนะแต่ว่าเกลียดผมด้วยซ้ำไปเนาะว่ามาแหมวิ่งจากต่างจังหวัดมาตั้งไกลตั้งไกลแล้วมายังไม่ให้พบอีก เราก็บางทีก็พยายามจะบอกกับหัวหน้าบอกว่า ผู้สมัครมาไกลให้เขาพบหน่อยท่านหัวหน้าก็บอกมันก็ไม่นัดมาท่านก็งานเยอะนะท่านก็ทำงานงานท่านเยอะเหลือเกินไม่เวลา ท่านเองต้องจัดสรรเวลานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้ยกสุดท้ายมี จังหวัดไหนครับที่อยากจะออกมาแสดงตนเอาเชิญครับท่านดรสวัสดิ์ครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ หัวหน้าทีมงานทางภาคอีสานตอนล่าง ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะให้ท่านพูดในเรื่องของการป้องกันหน่อยแต่ตอนนี้เวลามันก็บริหารจัดการตามสถานการณ์
เมื่อไม่ เวลามัน น้อยนะครับ ก็มี paper มีเอกสารมาก็ให้ทุกท่านไป ท่านก็ลองอ่านดูนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ในวันนี้นะครับเห็นแววตา ของทุกท่าน มาพูดเมื่อสักครู่นี้นี่ขอนแก่นโอ้โหมีความ เรียกว่ามีความมุ่งมั่นมีความจริงใจ และก็มีความพร้อมที่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสอง
ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสองเขตของทุกจังหวัดด้วยครับ ในโอกาสนี้เวลาน้อยเดี๋ยวเราก่อนจากกันเนี่ยอุบลราชธานีมาราชธานี
ปักธงเหมือนกัน
ปักธงเหมือนกัน
เอาปรบมือ
มีโอกาสใจอุบลราชธานีเนี่ยนะครับได้รู้จักเนื่องเนื่องจากว่ามีคนใหม่สามท่านนะครับที่เข้ามาใหม่เสริมครับเข้ามาเสียสี่ท่านสี่ท่านนะสามหรือสี่ สามท่านนะครับเมื่อมีโอกาสตรงนี้แล้วผมอยากจะให้ ว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดอุบลราชธานีของเรา ได้พบปะกับเพื่อนสมาชิกเหมือนที่ขอนแก่นทำมาสักครู่นี้ครับ อันดับแรกเลยครับ พันตำรวจเอกสามารถแก้วนี่
เราจะต้องพยายามในกิจกรรมของเราทุกเรื่องทุกเรื่องราว มวลความคิดทั้งหลายทั้งปวงนะครับของพวกเราที่ได้จากทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องไปนั่งในกลางหัวใจของพี่น้องประชาชน เราต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า กำมือของท่าน
ทนายอธิปไตยโยธามาศอดีตรองปลัด เทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับอดีตรองปลัดนะครับท่านต่อไปครับน้องใหม่เลยครับนี่คนใหม่นอกจากท่าน สามารถแก้วเนตรแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับเขตเก้าอุบลราชธานีบุญทริกนาจรวยและสิรินธรบางส่วนครับเชิญครับ
เรียน สวัสดีและกราบเรียน ว่าที่สสทุกท่าน ทั้งทั้ง ทั้งหมดเลยค่ะ ดิฉัน ธนภัทรศิระวัฒนานนท์นะคะ เป็นทนายความค่ะ แล้วเหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจหรือว่าที่จะลงลงเล่นการเมืองนะคะพอดีว่า
ครับเรียนท่านสุเทียนทองสมที่เคารพ ท่าน สวัสดิ์สุทธิอาคารประธาน กรรมการบริหารจังหวัดอุบลราชธานีและที่สำคัญในวันนี้ก็คือท่านที่เป็นประธานเจ้าภาพดูแลพวกเราทุกท่านที่ผมอาจจะจำชื่อยังไม่ได้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับและก็สมาชิก เสรีรวมไทยทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองเขตบวกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสามเขตนะครับด้วยความเคารพรักผมชาติประสิทธิ์บางชาติจริงๆแล้วผมอยู่ในสายการศึกษานะครับสายการศึกษาจนเกษียณอายุราชการอยู่ในสายการเงินเหมือนกับท่านดรอยู่ทางชัยภูมินี่แหละครับท่าน และก็ผมมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะต้องเสรีรวมไทยกับคณะกรรมการบริหารพรรคและว่าที่สสทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองเขตของภาคอีสานทุกท่านทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ชาติประสิทธิ์บางชาตินี่ก็รุ่นเก่าได้เกาะกันมาตั้งแต่ยุคปีสองร้อยหกสิบสองนะครับอายี่สิบสี่มีนาหกสองครับท่านต่อไปก็ เป็น ผู้สมัครใหม่ นะครับผู้สมัครใหม่แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะ ทำคะแนนให้กับพรรคเสรีรวมไทย
กับเคยเป็นกรรมการหาหามวยตัดสิน นักมวยสามารถเนี่ยครับนี่ครับท่านเดี๋ยวนี้เป็นพันตำรวจเอกเลยครับสามารถแก้วเนตรเพิ่นชื่อว่าสามารถผมชื่อว่านินนาอ่านคล้ายๆกันนินนารถสามารถนะ ก็เลยรู้จักกัน
ท่าน ผู้ว่าที่ผู้สมัครสสทุกท่านครับก็ก็ขอฝากนะครับเวลามีอะไรก็มีอะไรจะบอกกล่าวกับว่าที่ผู้สมัครสมาชิก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยครับก็ขอให้เป็นพี่เลี้ยงและช่วยช่วยกันประคับประคอง เขตทั้งสิบเอ็ดเขตของอุบลราชธานีด้วยครับส่วนตัวผมเองนั้นนะครับขอฝากนโยบายทั้งสิบสี่ข้อในจำนวนนั้นนะครับผมมีโอกาสได้ เป็นตัวแทนของภาคอีสานนะครับเป็นหนึ่งในสิบท่านที่ไปทำนโยบายที่พรรคเสรีรวมไทย นโยบายข้อหนึ่งที่ผมเสนอและก็ท่าน หัวหน้าพรรคให้ความเห็นชอบก็คือเรื่องกองทุนหมู่บ้านนะครับการส่งเสริมและพัฒนากองทุนหมู่บ้านนอกนั้นผมก็ไปยกมือให้สนับสนุนเช็ค ยกโลกเยอะดีก็จะ
ต้องขอบคุณทางทีมงานท่านดรสวัสดิ์นะครับสุทธิอาคารถือว่าเป็นทีมงานที่ที่เข้มแข็งแล้วก็มากด้วยประสบการณ์นะครับผมว่า เป็นเป็นอีกบุคคลหนึ่งแล้วก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่จะปักธงทั้งหมดสิบเอ็ดเขตนะครับก็ขอบคุณมากครับปรบมือดังๆให้ท่านด้วยครับ เอ้าเวลาหมดพอดีนะครับเขตบ้านตลอดเชียงเหนือพร้อมไหมพร้อม